บทที่ 93 คำพูดของเธอทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นมาก เมื่อรู้สึกว่าชื่อนี้กระตุ้นความสนใจของเขาเหอกวงโยจึงเตือนเขาว่า คุณน่าจะเคยเห็นเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขามาที่ประตูของเราที่ด้านนอกตับและถุงน้ำดีเพื่อช่วยหญิงตั้งครรภ์ไม่ใช่หรือหมอที่สวมแว่นตาคือหวงจื้อเหลย สมองของซ่งซูหลินตัดสินใจแน่วแน่หลังจากจำได้และวางตำแหน่ง เขาเป็นคนของด็อกเตอร์เกา ใช่เขาเป็นน้องชายของหมอเกาและเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นแพทย์ประจำบ้านปีนี้เขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และคนทั้งโรงพยาบาลวิ่งไปทั่วเราหัวเราะเป็นการส่วนตัวว่าเขาคือหวงต้าเซียที่ใส่แว่น เหอกวงโยอยากจะหัวเราะเมื่อเขาจำชื่อหวงจื้อเหลยได้ เขาถูกเรียกว่าหวงต้าเซียซึ่งทำให้หวงจื้อเหลยอบอุ่นและชอบทำเกินไป ในชีวิตประจำวันของเขาไม่ใช่ว่าความหลงไหลและความยุติธรรมนั้นไม่ดีแต่มันมากเกินไป หมอเกาจะพาเขาไป เห็นได้ชัดว่าซ่งซูหลินรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเขาพ่นคำเหล่านี้ออกจากปากของเขา ผมรู้ว่าคุณต้องการพูดอะไรเกี่ยวกับเขาครั้งที่แล้วเขาประมาทไปหรือเปล่า ใช่บางครั้งเขาก็พูดแบบนั้น ด็อกเตอร์กวิจารณ์เขาในเรื่องนี้ เหอกวงโยกล่าว ทำไมหรือ ซ่งซูหลินถาม ไม่ได้ถามว่าทำไมหวงจื้อเหลยถึงมีปม แต่ทำไมเกาหยงถึงเลือกคนที่มีข้อบกพร่องที่เห็นได้ชัดและนำเขามา เกาหยงเป็นผู้นำด้านเทคนิคที่มีชื่อเสียงและเขามีชื่อเสียงเป็นพิเศษในด้านศัลยกรรมประสาทซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะจุดสุดยอดของการผ่าตัด พวกเขามีชื่อเสียงไม่แพ้กันในเมืองหลวงทางตอนเหนือของพวกเขาถ้าเกาหยงต้องการรับสมัครคน สมมติว่านักเรียนศัลยกรรมที่เก่งที่สุดในประเทศจำนวนมากจะแห่กันมาหาเขา ผมก็ไม่รู้ เหอกวงโยส่ายหัวอย่างเด็ดขาดเขาไม่ใช่พยาธิตัวกลมในท้องของเกาหยงเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเกาหยงกำลังคิดอะไรอยู่ เกาหยงซ่งซูหลินนึกถึงสองครั้งที่เราพบกันครั้งล่าสุดและเมื่อเช้านี้ หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีศัลยกรรมประสาทในตำนานคนนี้ดูเหมือนจะไม่สนใจเขาแม้ว่าเขาจะถามชื่อเขาเพียงครั้งเดียวก็ตาม ในทางตรงกันข้ามเขาเห็นได้ว่ายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีสนใจในตัวซี่หวันหญิงมาก แล้วเธอล่ะ เมื่อรู้ว่าเธอหายไปนานแล้วจู่ๆซ่งซูหลินก็จำได้ว่าเมื่อเขาตัดเนื้องอกออกเขาอยากรู้ว่าการแสดงออกของเธอจะเป็นอย่างไรโดยไม่รู้ตัว เขาก็ตกใจเมื่อนึกขึ้นได้ ซี่หวันหญิงวิ่งไปที่ไหน เหิกวงโยหันกลับมาและถามคำถามนี้กับคนอื่นๆ กงเซียงปินรู้และบอกพวกเขาทั้งสองว่า เธอไปตามวิสัญญีแพทย์เพื่อพาผู้ป่วยกลับไปที่วอร์ด ผู้ป่วยที่ผ่าตัดสำเร็จแล้วไม่จำเป็นต้องให้ศัลยแพทย์ส่งกลับหอผู้ป่วย มีเพียงวิสัญญีแพทย์เท่านั้นคนกลุ่มหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและกลับไปที่วอร์ดกับเธอ บางทีเธอเพิ่งมาที่นี่และไม่เข้าใจ กงเซียงปินกล่าว เธอจะไม่เข้าใจได้อย่างไรหลังจากอยู่ที่ปู้เหวย 2-3 เดือน เหอกวงโยหักล้างการคาดเดาของเขา เธอคงอยากสังเกตอาการหลังผ่าตัดของคนไข้มากกว่า ซ่งซูหลินพูด เหอกวงโยพบว่าซ่งซูหลินผู้รักคำพูดดั่งทองคำจะถมน้ำลายออกมามากขึ้นเมื่อพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับซี่หวันหญิง หลังจากได้รับสายตาของผู้อาวุโสซ่งซูหลินก็บิดกรามของเขาเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ซี่หวันหญิงซึ่งกลับมาที่วอร์ดเป็นคนแรกพบเจ้าเจ้าเหวยซึ่งกำลังยืนอยู่ที่ประตูวอร์ด หญิงหญิง เมื่อเจ้าเจ้าเหวยเห็นว่าเธอจัดการผู้ป่วยเสร็จแล้วเขาก็กวักมือเรียกเธอให้มาพูดคุย ซี่หวันหญิงเดินไปและพูดกับเพื่อนร่วมชั้นของเธอว่า ฉันได้เขียนแผนการรักษาของคุณแล้วและส่งให้พี่อาวุโสเต๋าตรวจสอบควรจะทราบผลในช่วงบ่าย กลุ่มจะหารือเกี่ยวกับแผนการรักษาของคุณอีกครั้งในช่วงบ่ายคุณจึงไม่ต้องกังวล เมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์นี้เจ้าเจ้าเหวยมีความไว้วางใจในระดับปานกลางเสมอ แต่เขามีความไว้วางใจซี่นักเรียนหญิงในชั้นเรียนของเขามากกว่า หญิงหญิงช่วยคลำหน่อย เจ้าเจ้าเหวยเชิญเธอไปตรวจร่างกายด้วยตัวเอง ซี่หวันหญิงเข้าใจว่าเพื่อนร่วมชั้นของเธอยังไม่สบายใจและพยักหน้าเห็นด้วย เอนหลังบนเตียงในโรงพยาบาลเจ้าเจ้าเหวยถอดชุดผู้ป่วยออกเองงอเข่าปล่อยให้หน้าท้องผ่อนคลายแล้วพูดว่า คุณสัมผัสตับของฉันฉันรู้สึกเหมือนปวดหลัง เจ็บหลังใช่ไหม ซี่หวันหญิงถาม ใช่ ฉันจะสัมผัสมันคุณผ่อนคลายได้ ซี่หวันหญิงบอกเพื่อนร่วมชั้นของเธอสวมถุงมือทั้งสองข้างตามระเบียบของแผนกแล้วคลำเขา เอานิ้วทั้งสี่มาประกบกันและวางไว้ที่ขอบล่างของตับในแนวขนานกับขอบซี่โครงทางด้านขวาของเขา พร้อมกับสังเกตการหายใจของเขาเมื่อเพื่อนร่วมชั้นของเธอหายใจออกก่อนที่หน้าท้องของเขาจะลดลง ซี่หวันหญิงกดนิ้วของเธอล่วงหน้าในเวลาเดียวกันเธอใช้ด้านข้างของนิ้วคลำตับแทนเนื้อปลายนิ้วของเธอ เมื่อเพื่อนร่วมชั้นหายใจเข้าให้ยกมือขึ้นแล้วตีช้าๆเพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสตับอีกครั้ง มันเจ็บ เจ้าเจ้าเหวยไตร่ตรองหายใจออกรู้สึกเศร้ากับความอ่อนโยนที่เห็นได้ชัดเพราะมันแสดงให้เห็นว่าตับของเขาเป็นโรค นอกจากการคลำแล้วตับยังกระทบอีกด้วย ซี่หวันหญิงกระทบเพื่อนร่วมชั้นของเธออีกครั้งและความเจ็บปวดของเพื่อนร่วมชั้นของเธอก็เด่นชัดมากขึ้น โชคดีที่ผลลัพธ์เบื้องต้นของการคลำและการกระทบไม่ได้แสดงว่าปริมาณตับเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ สิ่งที่ต้องให้ความสนใจในตอนนี้คืออาการปวดหลังที่เจ้าพูดเอง เจ็บหลังขวาจากหลายสาเหตุหากสงสัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายในที่นี่ ความเป็นไปได้ของรอยโรคที่ปอดส่วนล่างและไตที่ท่อไตจำเป็นต้องตัดออก ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อนร่วมชั้นได้ตรวจร่างกายส่วนอื่นๆไม่มีรายงานความผิดปกติของท่อไตในปอดและไตในการถ่ายภาพและอัลตราซาวด์ โฟกัสกลับไปที่ความเป็นไปได้ของอาการปวดหลังจากถุงน้ำดีอักเสบจากนิ่วในถุงน้ำดี ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่สามารถระบุได้ซึ่งรายงานโดยอัลตราซาวด์ ซี่หวันหญิงรู้สึกอย่างระมัดระวังว่าอาการปวดหลังของเพื่อนร่วมชั้นของเธออยู่ที่ไหนและพูดกับเพื่อนร่วมชั้นของเธอว่า เมื่อมีการประชุมในตอนบ่ายฉันจะบอกพี่เต๋าและคนอื่นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณ เจ้าเจ้าเหวยบอกเธอว่า หญิงหญิงฉันเชื่อใจคุณมากกว่าใคร เธอรู้ว่าอารมณ์ของเขาเป็นอย่างไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าองค์นั้นและเขาระมัดระวังเกินไป ฉันไม่เชื่อจริงๆว่าเขาจะเสี่ยงเพื่อช่วยฉันค้นหาสาเหตุของการเจ็บป่วยอยากรักษาอาจต้องสืบ เพื่อนร่วมชั้นกำลังคิดเกี่ยวกับการผ่าตัด ซี่หวันหญิงตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นก็ตกอยู่ในความคิดที่รุนแรง สถานการณ์ของไม่ได้ออกกฎว่าก้อนหินปิดกั้นท่อตับและท่อน้ำดีนิ่วบางก้อนนั้นยากเกินกว่าจะมองเห็นได้ด้วยอัลตราซาวด์ มิฉะนั้นจะไม่สามารถอธิบายสาเหตุที่ทำให้เขามีอาการตัวเหลืองและปวดต่อไปได้ สถานการณ์ของเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นปัญหานั้นไม่สำคัญมันค่อนข้างเหมือนคุณตาของเธอแพทย์จะยอมรับคำแนะนำในการผ่าตัดได้ยากขึ้น หญิงหญิง เจ้าเจ้าเหวยมองไปที่การแสดงออกของเธอหัวใจของเขาเต้นแรงกลัวว่าเธอจะไม่กล้าพูดก่อนหน้านี้ เด็กชายกลุ่มหนึ่งในชั้นเรียนของลีควายเอียนมาหาเขาและเกลี้ยกล่อมให้เขาฟังคำแนะนำของแพทย์เพื่อรักษา แต่คงไม่มีใครเต็มใจให้คำแนะนำแก่แพทย์เพราะเป็นแค่นักศึกษาแพทย์กลัวเผลอไปขัดใจอาจารย์คลินิกกลัวจะปนกันทางคลินิกไม่ได้ในอนาคตเธอจะเหมือนเดิมไหม ซี่หวันหญิงคิดอยู่ครู่หนึ่งสถานการณ์ของเพื่อนร่วมชั้นของเธอดีกว่าคุณตาของเธอมาก และมันไม่ได้บ่งชี้ว่าไม่ต้องผ่าตัดเลย มันเป็นทางเลือกที่จะทำหรือไม่ทำหากการอภิปรายมาถึงสิ่งที่เพื่อนร่วมชั้นต้องทำ เธอจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมชั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะให้ความเห็นกับอาจารย์ตอนบ่ายวันนี้ ซี่หวันหญิงเห็นด้วยกับเขา เจ้าเจ้าเหวยจับมือของเธอและรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญของเธอ หญิงหญิงขอบคุณมีเพียงคุณเท่านั้นที่เต็มใจทำสิ่งที่ไร้ค่านี้ นอกจากนี้คุณพูดถูกในตอนเช้าฉันไม่ควรปฏิบัติต่อแม่ของฉันแบบนั้น เด็ก10 ขวบข้างบ้านยังส่งอาหารให้แม่ที่ป่วยถ้าเทียบกับฉันแล้วฉันมันไอ้โง่ เพื่อนร่วมชั้นเพิ่งคิดออกซี่หวันหญิงยิ้มอย่างมั่นใจและถามว่า เด็กอายุ10 ขวบหรือ เมื่อเช้านี้คุณได้ราวอร์ดหรือเปล่า ราวอร์ดของเช้าวันนี้เป็นแบบดูคร่าวๆซี่หวันหญิงพิจารณาสละเวลาตอนเที่ยงเพื่อตรวจสอบเวชระเบียนของเตียงทั้งหมดในกลุ่ม เพื่อที่จะเข้าใจสถานการณ์ของผู้ป่วยทั้งหมดโดยเร็วที่สุด แม่ของเขาป่วยด้วยโรคตับแข็งและมีอาการท้องมาร เจ้าเจ้าเหวยกล่าว นักเรียนให้ความสนใจกับผู้ป่วยและสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยและตระหนักว่าพวกเขาเป็นนักศึกษาแพทย์ ซี่หวันหญิงมีความสุขมากและให้กำลังใจเพื่อนร่วมชั้นของเธอ คุณจะกลายเป็นแพทย์ที่ยอดเยี่ยมในอนาคตบางทีวันหนึ่งถ้าฉันป่วยฉันจะไปหาคุณเพื่อพบแพทย์ เจ้าเจ้าเหวยอยากจะตีลังกาและตีลังกาบนเตียงอย่างตื่นเต้น กลับกลายเป็นว่าในสายตาของเธอเขามีศักยภาพที่จะเป็นหมอที่ยอดเยี่ยมได้ ในที่สุดวิญญาณของเพื่อนร่วมชั้นก็ร่าเริงขึ้นซี่หวันหญิงได้รับกำลังใจจากตัวเธอเองเช่นกัน และเดินกลับไปที่สำนักงานด้วยจิตใจที่พองโต เพื่อค้นหาประวัติการรักษาไตร่ตรองไปพบแพทย์และพบว่าเวชระเบียนทั้งหมดในทีมถูกนำออกไปแล้ว เธอถามพยาบาลบอกว่าพี่เต๋าเป็นคนนำออกไป พี่ชายเต๋าและพี่ชายเกาและมิสเตอร์ตันมีสำนักงานอิสระของตนเองซี่หวันหญิงเพียงแค่ต้องการมองหามัน เธอยกมือขึ้นเคาะประตูห้องทำงาน เข้ามา เต๋าจือจี้ตอบข้างในราวกับว่าเขาคาดเดาว่าใครจะยืนอยู่ที่ประตู ซี่หวันหญิงเปิดประตูมองตรงไปและไม่เห็นใครทำงานอยู่ที่โต๊ะ เธอหันหน้าไปเมื่อได้ยินเสียงและเห็นว่าพี่เต๋านั่งอยู่ที่โต๊ะกาแฟ เปิดฝากระป๋องชาเต๋าจือจี้หยิบใบชาในกระป๋องออกมาและถามเธอว่า เพื่อนของคุณขายชาหรือ พี่ชายคนโตไม่ทันตั้งตัวและถามเกี่ยวกับวัยเด็กของเธอซี่หวันหญิงพยักหน้าหลังจากนั้นครู่หนึ่ง ใช่พี่ชายต้องการชาหรือไม่ฉันจะขอให้เธอนำไปให้พี่ชายลอง ใช่บอกให้เธอมาส่ง เต๋าจือจี้ไม่ปฏิเสธ ผมได้ยินมาเธอขายชาด้วยใจจริงพวกเขาบอกว่ามันคุ้มค่ามากคุณภาพสูง และราคาถูก อูลีเสินกำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวกับแพทย์ของสถาบันการแพทย์แห่งชาติ แต่ซี่หวันหญิงไม่รู้และไม่ต้องการไปหาสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือผู้อาวุโสจำนวนมากชอบดื่มชา หมอยุ่งกับงานของเขาและเขาต้องรีบกินและต้องกินให้เพียงพอ โดยธรรมชาติแล้วเขาชอบดื่มชาเพื่อคลายความเหนื่อยล้าและชามีหน้าที่ทำให้จิตใจสดชื่น คุณไม่ได้แนะนำให้เธอนำชามาให้คุณหรือครูตัน เต๋าจือจี้ยิ้มตั้งใจจะทำหัวข้อนี้ต่อ คุณตันรู้ว่าเธอขายชา อูลีเสินขายชาในงานเลี้ยงอาหารค่ำวันนั้นและครูซุนและครูตันทั้งหมดอยู่ที่นั่น มิสเตอร์ตันและคนอื่นๆไม่ได้ติดต่ออูลีเสินในภายหลังอาจเป็นเพราะพวกเขาไม่สนใจชาของเธอ เมื่อได้ยินคำตอบของเธอรอยยิ้มของเต๋าจือจี้ก็จมลึกเข้าไปในเบ้าตา เขาหัวเราะมากจนมุมตาโค้งไปหมดแสดงว่าเขากำลังหัวเราะอย่างหนัก รอยยิ้มของพี่เต๋าแปลกเล็กน้อยซี่หวันหญิงกระพริบตา เกิดอะไรขึ้นหรือ ไม่รู้สิ ผมได้ยินมาว่าเธอให้ข้อมูลการติดต่อกับด็อกเตอร์ฟู่ซินเอียงเท่านั้น ซี่หวันหญิงค่อนข้างหวาดกลัว เธออยากจะทำธุรกิจกับคุณฟู่ได้อย่างไรเมื่อเธอยังใหม่นักธุรกิจต้องหวังว่ายิ่งมีลูกค้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ฉันจะกลับไปถามเธอ ซี่หวันหญิงสามารถหาคำตอบได้จากอูลีเสินเท่านั้น อย่าถาม เต๋าจือจี้บอกเธอ ยังกล่าวอีกว่าถ้าอูลีเสินสนใจอาจารย์ฟู่มันคงไม่ใช่เรื่องน่าอายที่จะถาม อูลีเสินความเข้าใจผิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นั่งลง เมื่อได้ยินคำแนะนำของพี่ชายซี่หวันหญิงก็เลื่อนเก้าอี้และนั่งลงพี่เต๋ากับครูตันมีวิธีรับมือกับคนต่างกันมาก เธอไม่เคยนั่งแบบนี้ในห้องทำงานของอาจารย์ตันและเคยเฉพาะกับพี่เกาเท่านั้น จากนี้จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ฉันพี่น้องมีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปกินข้าวกลางวันข้างนอกกินที่นี่ผมให้พวกเขาเอาข้าวกล่องมาให้ เต๋าจือจี้กล่าว มาที่นี่ต้องฟังอาจารย์เมื่อเขาถามคนที่จะกินที่นี่พี่เต๋าต้องมีอะไรพูดกับพวกเขาในมื้อค่ำ เห็นการผ่าตัดวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง เต๋าจือจี้ถามเธอเกี่ยวกับการบ้านของเธอ ซี่หวันหญิงวางมือบนเข่าโดยไม่รู้ตัวและนั่งตัวตรงเหมือนนักเรียนประถม พี่เต๋ากับครูตันถามคนละคำถามครูตันถามคนอื่นว่าไม่ชอบมองใครไม่สนใจ แล้วจู่ๆก็จับประเด็นสำคัญของคนอื่นซึ่งน่ากลัวมาก พี่เต๋ามองน้องด้วยสายตาเอ็นดูตั้งแต่แรกที่ถามคำถาม ดวงตาที่สดใสยิ้มฝังบนใบหน้าทารกที่หล่อเหลาผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเหมือนเทพบุตรที่สมบูรณ์แบบ หากเข้าใจว่าผู้อาวุโสเป็นคนใจดีและหล่อเหลามันผิดอย่างยิ่งและควรเข้าใจว่าเป็นสนามกดดันที่น่ากลัวของผู้อาวุโส เป็นคำถามที่ยากในการผ่าตัดนี้เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่แผนกนี้เพื่อดูการผ่าตัดครั้งแรกและเธอไม่คุ้นเคยกับธุรกิจของแผนกนี้เลยยังไงถามใจเธอดู นักเรียนโดยเฉลี่ยอาจจะตอบว่า ครูเก่งมากฉันอยากเรียนรู้จากครู นอกจากนี้รอให้อาจารย์ถามคำถามต่อไปก่อนที่จะคิดที่จะตอบเพราะขอบเขตของคำถามที่พี่เต๋าถามนี้กว้างเกินไป ดวงตาที่ยิ้มของเต๋าจือจี้เป็นประกายระลอกคลื่น เธอเห็นดวงตากลมโตใสของเขาเผยให้เห็นถึงสมาธิเหมือนเช่นเคยและวิญญาณของเธอออกจากร่างไปแล้ว โดยไม่รู้ตัวความคิดของซี่หวันหญิงย้อนกลับไปยังฉากการผ่าตัดตอนเช้า และเธอทบทวนรายละเอียดของการผ่าตัดในใจของเธออีกครั้งพี่เต๋าที่อยู่ต่อหน้าเธอทำได้เพียงรอ เห็นได้ชัดว่าเต๋าจือจี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะขัดจังหวะความคิดของเธอและรออย่างเงียบๆแรงจับของมิสเตอร์กงนั้นแข็งแกร่งและเช่นเดียวกับครูเหอเขาให้ความร่วมมืออย่างระมัดระวังกับการเคลื่อนไหวของมีดหลัก อาจเป็นเพราะพี่เต๋าอยู่ที่นี่ครูทั้งสองจึงปล่อยมือไม่ได้เล็กน้อย และครูเหอก็แยกทางกันคีมไม่เพียงพอที่จะต้านทานแรงดึงซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซี่หวันหญิงก็หยุดปากของเธอ เธอรู้ว่ามันผิด เธอจะเปรียบเทียบทักษะของมิสเตอร์ตันกับมิสเตอร์เหอได้อย่างไร มิสเตอร์เหอเป็นเพียงอาจารย์ที่เข้าร่วมมิสเตอร์ตันเป็นรองผู้อาวุโสและผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค เมื่อฟังสิ่งที่เธอพูดเต๋าจือจี้ก็เอามือโอบหน้าอกและเลิกคิ้ว ราวกับว่าเขาเดาได้ว่าเธอคิดจะทำอะไรเมื่อเธอพูด ในเวลาเดียวกันกลุ่มของเหอกวงโยและกงเซียงปินมาที่ประตูสำนักงาน ก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาเคาะประตูพวกเขาก็ย่อส้นเท้าเพื่อฟังการสนทนา และทันใดนั้นก็ได้ยินซี่หวันหญิงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสองคนคิดพร้อมกัน นักวิชาการหญิงคนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดเมื่อเช้านี้และมันขยายการเคลื่อนไหวของพวกเขาเหมือนกล้องจุลทรรศน์จริงๆราวกับว่าเขาถูกพาไปที่เส้นขอบฟ้าของการผ่าตัดโดยตันเคลินของการผ่าตัดทั่วไปที่สองและดวงตาของเขาก็เบิกโพลง ตันเคลินนี้เจ้าเล่ห์อย่างที่หวงจื้อเหลยพูดจริงๆเหอกวงโยคิดกับตัวเอง คุณคิดว่าการผ่าตัดของเสี่ยวซ่งเป็นอย่างไร เต๋าจือจี้ยังคงถามการประเมินของผู้อื่นต่อไปด้วยรอยยิ้ม ถ้าพูดถึงหมอซ่งเขาอาจจะอยู่ที่นี่ในวันแรกลูกวัวเกิดใหม่ไม่กลัวเสือ บุคลิกของเขาเป็นแบบนี้มาตลอด ฉันคิดว่าเขาทำได้ดีในการผ่าตัดตอนเช้า เขาผ่าตามยาวเลยไม่รีรอและเห็นแนวทางการผ่าตัดชัดเจนมากอันนี้น่าจะคุยกันก่อน คุณกำลังชมเขาหรือเปล่าคุณถามถึงเขาไม่ใช่ฉัน เต๋าจือจี้อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายตัวใหญ่อย่างพี่เต๋ามาชมเชยเธอ เธอไม่ได้ยกย่องตัวเธอแต่เธอแค่พูดความจริงใบหน้าของซี่หวันหญิงมีร่องรอยของความสิ้นหวัง ใบหน้าที่ซื่อสัตย์ของน้องสาวตัวน้อยทำให้เต๋าจือจี้ยิ้มและดวงตาของเขาก็โค้งมากขึ้นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเขากล่าวว่า คุณเห็นการผ่าตัดจากมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นดูเหมือนว่าอาจารย์ของคุณตันจะให้การผ่าตัดแก่คุณในตอนท้าย ชั้นเรียนนี้มีความหมายมากและให้มุมมองใหม่แก่คุณ เมื่อนึกถึงปลายมีดของอาจารย์ตันและหัวใจของเต้าหู้หัวใจขอซี่หวันหญิงก็อบอุ่นขึ้น เอาส่วนของผมออกไปคุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับความคิดของคุณเกี่ยวกับด็อกเตอร์ซ่งเพียงอย่างเดียว เต๋าจือจี้ขอให้เธอพูดเพิ่มเติม บางทีพี่ชายอาวุโสอาจต้องการทราบความคิดของรุ่นน้องและเพื่อนรุ่นเดียวกันซี่หวันหญิงพูดอย่างตรงไปตรงมา อย่างที่ฉันพูดด็อกเตอร์ซ่งเป็นคนดีมาก อะไรดี เต๋าจือจี้ถามอย่างระมัดระวัง ซ่งซู่หลินที่ยืนอยู่ข้างหลังเหอกวงโยและคนอื่นๆหรี่ตาสีน้ำตาลที่เงียบสงบของเธอเหมือนแมว ฟังว่าเธอจะหันกลับมาและสรรเสริญเขาอย่างไรเขาพูดอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีนั้นเป็นเครดิตของรุ่นก่อนของเขาทั้งหมด หมอซ่งมือของเขามั่นคงกว่าหมอกงงและความแข็งแกร่งของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเมื่อทะลวงผ่านซี่หวันหญิงกล่าวว่า เขาถือมีดเหมือนสาวปักผ้ามีเข็มซ่อนอยู่ในผ้าฝ้ายฉันไม่เคยเห็นศัลยแพทย์ที่มีรูปแบบนี้บนโต๊ะผ่าตัดฉันไม่ควรเคยเห็นมาก่อนและมันสะดุดตามาก เขามีพรสวรรค์มากมายบุคลิกของเขาเป็นแบบของศัลยแพทย์ที่ยอดเยี่ยม เขามีจิตตานุภาพที่แน่วแน่เขาไม่ได้รับอิทธิพลจากความคิดเห็นของคนอื่นเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการทำได้ จริงๆฉันชมเขาอย่างหนักคิ้วที่บอบบางของซ่งซูหลินเปื้อนด้วยความงุนงง คิดว่าเธอคล่องแคล่วและไม่มีความรู้สึกที่ไม่ลงรอยกันกับหนามก่อนหน้านี้ของเธอ คนทั่วไปยกย่องและวิพากษ์วิจารณ์คนที่ทำให้รู้สึกอึดอัด แต่คำพูดของเธอไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนแต่ทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นมาก เพราะเธอพูดความจริงเขาฟังเธอและรู้สึกดีกว่าเวลาที่คนอื่นพูดว่าเขาเป็นอย่างไร คุณประเมินเขาไว้ค่อนข้างสูง เต๋าจือจี้พยักหน้ายอมรับความจริงในคำพูดของเธอ พี่เต๋าฉันไม่คิดว่าฉันประเมินหมอซ่งสูงเกินไปมีคนมากมายที่บอกว่าหมอซ่งเก่งมากไม่ใช่หรือ ซี่หวันหญิงจำข่าวซุบซิบที่เธอได้รับได้และทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าด็อกเตอร์ซ่งเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่มีชื่อเสียงในปักกิ่ง เมื่อน้องสาวถามว่าเกิดอะไรขึ้นเต๋าจือจี้บีบคางของเขา ผมรู้เพราะคุณเพิ่งยกย่องเพื่อนร่วมชั้นของคุณในโรงพยาบาลและบอกว่าเขาจะกลายเป็นหมอที่ยอดเยี่ยม ผมเชื่อว่าคุณกำลังพูดความจริงกับพวกเขา พี่เต๋าแอบฟังหรือ เต๋าจือจี้สบตาเธอด้วยความตกใจและชี้แจงทันทีว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษและไม่เคยขโมยของ ผมบังเอิญเจอคุณในวอร์ดและหยุดที่หน้าประตูผมไม่ได้ตั้งใจฟัง พี่ชายอาวุโสดูแลและเอาใจใส่พี่น้องของพวกเขาซี่หวันหญิงเข้าใจ เข้ามา เต๋าจือจี้ร้องเรียกหลังจากสังเกตเห็นว่าคนของเขากำลังมาและยืนอยู่ที่ประตู หลังจากได้รับคำสั่งพวกที่อยู่นอกประตูและแอบฟังก็ไม่กล้าที่จะซ่อน ดังนั้นพวกเขาจึงเปิดประตูและเดินเข้าไป คนสุดท้ายที่มาถึงชิวรัวหยุนชายร่างสูงและหล่อเหลาถือกล่องอาหารกลางวันของทั้งกลุ่มด้วยมือทั้งสองข้างอย่างง่ายดายและวางไว้บนโต๊ะกาแฟ เปิดกล่องข้าวทีละกล่องแล้วรีบกินพร้อมฟังคำสั่งรองประธาน เต๋าจือจี้มีงานมากมายในแผนกหลังจากที่เขากลับมา ดังนั้นเขาจึงได้แต่จัดการประชุมกลุ่มระหว่างมื้อกลางวัน เตียง 18 พร้อมสำหรับการปลูกถ่ายและกำลังรออวัยวะปลูกถ่าย เต๋าจือจี้ให้หมอในกลุ่มฉีดวัคซีนก่อน ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา หากมีแหล่งที่มาของตับอาจมีการผ่าตัดเปลี่ยนตับ2 ครั้ง เท่ากับว่าแหล่งตับ 18 เตียงมีตาและตาและการผ่าตัดเป็นเรื่องของ2 วัน ไม่มีการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะในแผนกการผ่าตัดทั่วไปหรือปู้เหวยที่2เนื่องจากมีการปลูกถ่ายลำไส้ในประเทศน้อยมากฝ่ายพูดถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจถ้ามีคนไข้น้อยไม่ทำแน่นอนถ้าธุรกิจไม่คุ้มทุน หากจำเป็นต้องมีการปลูกถ่ายอวัยวะควรจัดตั้งหอผู้ป่วยแยกอย่างน้อยที่เกี่ยวข้องในแผนกต่างๆเช่นการผ่าตัดตับและท่อน้ำดี และควรฝึกอบรมช่างเทคนิคเฉพาะทางหากมีผู้ป่วยไม่มากก็เท่ากับเสียจำนวนเตียงในโรงพยาบาลไปโดยเปล่าประโยชน์ การปลูกถ่ายตับนั้นแตกต่างมีความต้องการในตลาดนี้และการปลูกถ่ายอวัยวะมักอยู่ใน2ประเภทแรกเสมอ มีข่าวว่าผู้นำโรงพยาบาลกำลังพิจารณาจัดตั้งศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะซึ่งจะครอบคลุมทุกแผนกสำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะ อย่างไรก็ตามในขั้นตอนนี้การพัฒนาการปลูกถ่ายอวัยวะภายในประเทศยังมีข้อจำกัดและกฎระเบียบต่างๆยังไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างเช่นมีการปลูกถ่ายตับมากกว่า200 ครั้งในประเทศต่อปี สถาบันการแพทย์แห่งชาติสามารถทำการปลูกถ่ายตับได้ 20-30 ครั้งภายใน1 ปี อาจกล่าวได้ว่าซี่หวันหญิงรู้ว่าเธอพบกรณีการปลูกถ่ายตับเมื่อเธอมาที่นี่เป็นครั้งแรกซึ่งโชคดีมากสำหรับนักศึกษาแพทย์ที่ต้องการเรียน เห็นได้ชัดว่าเทคนิคการผ่าตัดผ่านกล้องซึ่งได้รับการยกย่องอย่างสูงจากแผนกการผ่าตัดทั่วไปที่2ไม่ใช่จุดเน้นของการพัฒนาการผ่าตัดตับและท่อน้ำดีในอนาคต การส่องกล้องสามารถผ่าตัดตับได้จำกัดเท่านั้นผู้ป่วยโรคตับจำนวนมากที่มารับการรักษาพยาบาลสูงสุด3อันดับแรก ได้แก่ผู้ป่วยวิกฤตที่ไม่สามารถส่องกล้องได้และทำได้เพียงผ่าตัดผ่านกล้องโดยใช้ตับเทียมเพื่อรักษาภาวะตับวาย วิธีเดียวที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยเหล่านี้ได้คือการปลูกถ่ายตับ กล่าวกันว่าแทบไม่มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่สามารถจัดการศึกษาการปลูกถ่ายตับในแผนกศัลยศาสตร์ตับและท่อน้ำดีได้ และกำลังหลักคือการฝึกอบรมแพทย์ฝึกหัดส่วนใหญ่เป็นแพทย์ประจำในโรงพยาบาลอื่นซึ่งแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเกณฑ์ในการมาที่นี่เพื่อศึกษาการปลูกถ่ายอวัยวะนั้นสูง มีทีมปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะโดยเฉพาะ ในแผนกศัลยกรรมตับและท่อน้ำดีของสถาบันการแพทย์แห่งชาติมีทีมงานที่อุทิศตนเพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะ เมื่อจำนวนคดีใน1ปีมีน้อยมากจำนวนทีมนี้มีไม่มากและเป็นการทดลองขนาดเล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นำโดยหัวหน้าแพทย์ของแผนกรองผู้อำนวยการสัวและสมาชิกต่อไปนี้ส่วนใหญ่เป็นแพทย์กลุ่มที่2ในแผนกที่นำโดยเต๋าจือจี้ นอกจากความชำนาญของศัลยแพทย์ในการปลูกถ่ายตับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการจัดหาแหล่งที่มาของตับ แหล่งตับในประเทศขาดตลาดมาโดยตลอด แหล่งที่มาของตับสามารถเป็นตับที่มีชีวิตได้และส่วนหนึ่งของตับจะบริจาคให้กับผู้ป่วยโดยญาติของผู้ป่วย ญาติไม่บริจาคแล้วได้แต่รอผู้บริจาคอวัยวะมาบริจาคให้หลังสมองตายหลังสามารถมีคิวยาวเท่านั้น นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นความขาดแคลนของแหล่งตับที่เปรียบได้กับเพชรและทองคำ เมื่อถึงเวลาหาแหล่งตับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เต๋าจือจี้บอกแพทย์ในกลุ่มเสมอว่า อย่ากังวลไป เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แหล่งตับจะมาและชีวิตของผู้ป่วยก็จะหายไป ที่แย่ที่สุดคือชีวิตของคุณเองมีความสำคัญมากกว่าให้กับผมและโรงพยาบาล ใช่ ชิวรัวหยุนเห็นด้วย จะเห็นได้ว่าหมอที่ไปหาตับมาตั้งนานแล้วก็คือเขาเอง คุณกำหนดคนใหม่ที่จะไปกับคุณ เต๋าจือจี้ให้ทางเลือกแก่เขา ผู้มาใหม่สองคนไปกับผมไม่ได้หรือ ชิวรัวหยุนใช้โอกาสนี้พูดติดตลก ไม่ได้แน่นอน เต๋าจือจี้ยิ้มให้เขา คุณคือซี่หวันหญิงหรือ ได้รับการเรียกชื่อโดยด็อกเตอร์ชิวซี่หวันหญิงวางตะเกียบของเธอทันทีและตอบว่า ใช่ กินกันเถอะกินกันเถอะ คนอื่นพบว่าเธอจดจ่ออยู่กับการกิน ซี่หวันหญิงเคี้ยวและกลืนช้าเนื่องจากเธอมุ่งเน้นไปที่การกินความเร็วในการกินของเธอจึงไม่ช้า เสี่ยวซ่งจะเข้าห้องผ่าตัดในเวลานั้น เต๋าจือจี้ยังคงจัดให้ผู้มาใหม่ขึ้นเวที ซ่งซูหลินพยักหน้า หลังจากรับประทานอาหารแล้วเต๋าจือจี้ก็หยิบเวชระเบียนของนักเรียนเจ้าเจ้าเหวยออกมาและวางไว้บนโต๊ะกาแฟ หมอคนอื่นเห็นก็หยุดพูดเช้านี้ทุกคนถูกผู้อำนวยการต่างวิจารณ์อย่างรุนแรงและพวกเขารู้สึกอึดอัดในใจ หมอหลายคนคิดไม่ออกว่านักศึกษาแพทย์คนนี้จะเป็นแบบนี้ได้อย่างไรจัดการยากกว่าคนไข้ทั่วไป เขาเป็นผู้ป่วยที่จัดการได้ยากที่สุด เต๋าจือจี้กล่าวอย่างจริงจังกับแพทย์หนุ่มด้านล่างแสดงให้เห็นว่าเขาคาดว่าจะมีสถานการณ์เช่นนี้ คนธรรมดาจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าการจัดการกับแพทย์ที่ป่วยเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับแพทย์มันเป็นความจริงที่เรียบง่ายมาก ไม่เข้าใจอะไรก็แกล้งโง่และต้องทำตามคำหมอเท่านั้นเมื่อหมอป่วยเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและยิ่งเข้าใจมากขึ้นเขาก็ยิ่งสงสัยมากขึ้น ผมประเมินเขาผิดไป เฮิกวงโยยอมรับว่าเขาประมาทเลินเล่อในเรื่องนี้ตอนที่เต๋าจือจี้ไม่อยู่ ปู่ของเขาเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในแผนกนี้ด้วย แต่เขาไม่ได้มีอาการหวาดระแวงแปลกๆมากมาย เขาสงสัยอะไร เขาสงสัยทุกคำที่เราพูดเขาบอกเขาว่าให้ฉีดควบคุมเชื้อก่อนเขาบอกโอเคเขาจะคุยกับเราใน2 วันบอกว่าทำไมควบคุมเชื้อไม่ได้แล้วฉีดอะไรให้ ผมอธิบายให้เขาฟังว่าเลือดของคุณค่าเม็ดเลือดขาวและนิวโทรฟิลในโรงพยาบาลลดลงและเข็มมีผล แต่เขาไม่เชื่อและยืนยันว่าเราเปลี่ยนยาปฏิชีวนะจะเปลี่ยนตามอำเภอใจได้อย่างไรและจำเป็นต้องมีหลักสูตรการรักษา ชิวรัวหยุนเสริมว่า สิ่งที่เขาสนใจคืออาการตัวเหลืองบนร่างกายของเขา เขาคิดว่ามันดีถ้าอาการตัวเหลืองลดลงสำหรับดัชนีการติดเชื้อนั้นไม่สำคัญมากนักอย่างไรก็ตามสำหรับแพทย์ของเรา ดัชนีการติดเชื้อจะต้องได้รับการควบคุมประการแรกเราไม่สามารถปล่อยให้อาการตัวเหลืองบรรเทาลงได้ฝีในตับของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอาการตัวเหลืองจะค่อยๆบรรเทาลงค่าบิลิรูบินโดยรวมของเขาไม่สูงมาก หลังจากฟังรายงานจากคนต่อไปนี้อย่างละเอียดแล้วเต๋าจือจี้ก็มองไปที่ผู้มาใหม่2 คน เสี่ยวซ่งทำไมคุณไม่พูดความคิดเห็นของคุณสัก2-3 คำก่อน ผมไม่เคยคิดว่าอาการของเขาจะดี ซ่งซูหลินยึดมั่นในมุมมองก่อนหน้าของเขา ฝีในตับของเขานั้นไม่ง่ายที่จะบรรเทาลงแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กแต่ก็มีหลายแห่งที่มีแนวโน้มที่จะก่อตัวเป็นบริเวณกว้าง หมายความว่าการเผาผลาญไขมันที่ผิดปกติของเขาจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบ คนกลุ่มหนึ่งฟังคำพูดของซ่งคิดว่าราวกับว่าคนคนนี้ไม่ได้พูดอะไรเมแทบอลิซึมของไขมันผิดปกติเห็นไม่ชัด เจ้าเหวยเด็กคนนี้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีตั้งแต่ยังเด็กเขากินมากเกินไปและเป็นโรคอ้วน หากเป็นโรคอ้วนทุติยภูมิที่เกิดจากนิวโรเอนโดครีนจะพบได้ตั้งแต่เนิ่นๆที่โรงพยาบาล ถึงกระนั้นเต๋าจือจี้ก็ถามเหอกวงโยอย่างระมัดระวังว่า คุณเคยให้รายการตรวจสอบเพื่อตรวจไทรอยด์ของคุณหรือไม่ ตรวจแล้วต้องตรวจอินซูลินเพิ่มผลตรวจไม่มีปัญหา เหอกวงโยตอบกลับ คนอื่นมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นไหม เต๋าจือจี้ถามผู้ที่ไม่ได้พูดในกลุ่ม แพทย์อีกคนในกลุ่มคือดร.เหอจิวเหลียงอายุมากกว่าเหอกวงโยและไม่สนใจเจ้าเหวย เขาสามารถแสดงความคิดเห็นของเขาตามสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยินเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วย ฉันรู้สึกว่าโรคของเขาไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ความคิดของผู้เฒ่าเจ้าเหมือนกับของเรา นโยบายการรักษาเบื้องต้นนั้นมั่นคงควบคุมต่อไป การติดเชื้อแล้วสังเกตว่าฝีในตับหดตัวหรือไม่และเป้าหมายสุดท้ายคือหายไปอาการตัวเหลืองจะหายไปตามธรรมชาติ อารมณ์ของผู้ป่วยต้องได้รับการปลอบโยนหากต้องการใช้มาตรการในขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรทางที่ดี ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจร้อน กงเซียงปินกล่าวต่อว่า อาการตัวเหลืองของเขาปรากฏขึ้นหลังจากลดน้ำหนัก ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายมันเป็นอารมณ์ของเขาตามที่ผู้อำนวยการต่างแนะนำให้พบจิตแพทย์เพื่อพูดคุยกับเขา แวดวงหนึ่งเกือบจะพูดครั้งเดียวมีความเห็นโดยรวมว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแผนการรักษาของผู้ป่วยในปัจจุบันได้ สำหรับข้อเสนอของซ่งซูหลินผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้และพูดคุยกันในแง่ทั่วไป ดวงตาของเต๋าจือจี้เหลือบมองไปที่ผู้คนที่นั่งอยู่และในที่สุดซี่หวันหญิงก็มองอย่างสงสัยและถามว่า คุณจะไม่ให้คำแนะนำกับเพื่อนร่วมชั้นของคุณบ้างหรือคุณไม่มีความคิดใดๆเลย